เรียนท่านผู้อำนวยการสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เป็นส่วนที่เราจะ ดูว่า V-NET นะคะใน ส่วนของตั้งแต่ปีการศึกษา 64 แล้วก็ ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะก็จะขอทบทวนในส่วนของวัตถุประสงค์ของการทดสอบก่อนนะคะซึ่งมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะเราปรับเปลี่ยนตั้งแต่ในส่วนของวัตถุประสงค์ค่ะท่านผู้เข้าร่วมประชุม ซึ่งน่าจะจำได้นะคะว่าเดิมเนี่ย V-NET เราดำเนินการทดสอบมานะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบอะไรก็คือเดิมจะเป็นการทดสอบวัดความรู้นะคะความรู้ความคิดรวบยอดนะคะตาม หลักสูตรนะคะตามหลักสูตรการศึกษาในส่วนแต่ละระดับที่กำหนดไว้นะคะถ้าเป็นปวช.ก็เป็นหลักสูตรของการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพในหลักสูตรมีคุณภาพหรือเป้าหมายอย่างไรอันนั้นเราก็จะวัดในส่วนนั้น เดิมเป็นการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะตามหลักสูตรแล้วก็เอาข้อมูลตัวนี้ค่ะไป feedback ในส่วนของเพื่อปรับปรุงในการพัฒนาการเรียนการสอนนะคะอันนี้เป็นวัตถุประสงค์เดิมนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะวัตถุประสงค์ของ ปีการศึกษา 64 มีวัตถุประสงค์ที่เราต้องการทดสอบความรู้นะคะประเมินความพร้อม ในการเข้าสู่โลกอาชีพนะคะทักษะในศตวรรษที่ 21 และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะก็เป็นโจทย์ให้กับสตส.ค่ะว่าเราจะไปกำหนดในส่วนของตัวแบบวัดอย่างไรนะคะแล้วก็ส่วนข้อที่2เนี่ยค่ะก็ไม่ทิ้งจากของเดิมนะคะว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเพื่อให้สถานศึกษาใช้เป็นข้อมูลสำหรับการปรับปรุงนะคะในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนการบริหารจัดการอาชีวศึกษาในสถานศึกษานะคะและสุดท้ายเนี่ยนะคะข้อมูลนี้ก็จะเป็นสารสนเทศนะคะเพื่อขับเคลื่อนการอาชีวศึกษาของประเทศให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาและแผนพัฒนาประเทศอันนี้คือเราเทียบเคียงเชื่อมโยงไปถึงระดับประเทศด้วยนะคะในส่วนที่จะเอาเอาพุตของ การศึกษาระดับอาชีวะเป็นอย่างไรแล้วก็ตัวแบบวัดแบบประเมินให้สอดคล้องกับตัววัตถุประสงค์แล้วก็แผนพัฒนาประเทศอย่างไรนะคะ ซึ่งสตส.ค่ะของเดิมเนี่ยเรา วัดอย่างไรนะคะมีแบบทดสอบอะไรบ้าง วัตถุประสงค์หรือตัวแบบวัดเนี่ยค่ะเราก็พยายามที่จะปรับให้สอดคล้องกับความต้องการของหน่วยงานต้นสังกัดแล้วก็ในส่วนของผู้ที่จะใช้ข้อมูลนะคะก็คือทางด้านสถานศึกษานะคะแล้วก็นักเรียนที่จะเข้ามาสอบนะคะ ซึ่งเราเริ่มการปรับเปลี่ยนครั้งที่จะเห็นได้ชัดเจนคือตัวของปีการศึกษา 63 นะคะเดิมเนี่ย ตั้งแต่ปีการศึกษา 58 ถึง 62 เนี่ยเรามีการวัดทักษะ ของนักเรียนนะคะ4ทักษะนะคะมีเป็นจำแนกเป็นประเภท8วิชา มีประเภทวิชาอะไรบ้างล่ะก็เช่นพวกทักษะภาษาและการสื่อสารอันนี้ตัวทักษะนี้เขาจะต้องมีการประยุกต์หรือใช้หลักการทางภาษาไทยสื่อสารภาษาไทยสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษอะไรต่างๆนะก็จะเป็นในเรื่องของความรู้พื้นฐานในวิชานั้นๆนะคะทักษะการคิดและการแก้ปัญหา ทักษะการทางสังคมและดำรงชีวิต3ทักษะที่กล่าวมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ค่อนข้างจะมีการเรียนรู้นะคะในรายวิชาพื้นฐานซึ่งทุกๆประเภทวิชานี้จะต้องเรียนถูกไหมคะและทักษะที่4ที่จำเป็นก็คือทักษะการจัดการอาชีพซึ่งตรงนี้ มีการปรับเปลี่ยนนะคะในปีการศึกษา63ถึงปีการศึกษา64ตามที่เราประชุมนะคะเราก็ได้รับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะมีทั้งทาง สำนักงานอาชีวศึกษานะคะผู้บริหารโรงเรียนครูผู้สอนนะคะทางสช. ทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพรวมทั้งสภาอุตสาหกรรมและสถานประกอบการนะคะ ต้องการในส่วนของตัว output ของผู้เรียนนะคะว่าเขามีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะเข้าสู่อาชีพไหมหรือมีสมรรถนะในการที่จะไปปฏิบัติงานในสถานประกอบการหรือไม่นะคะอันนี้เป็นที่มา ซึ่งองค์ประกอบทักษะที่4ของปีการศึกษา62เนี่ย มีสัดส่วนนะคะเน้นน้ำหนักในเรื่องของทักษะการจัดการเข้าสู่อาชีพก็เลยเชื่อมโยงมาถึงปี63นะคะว่าปี63เราเริ่มนะคะปรับเปลี่ยนในส่วนของแบบทดสอบซึ่งเน้นในเรื่องของบูรณาการตัวข้อสอบถูกไหมคะถ้าอาจารย์มีโอกาสที่เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนนะคะจะรู้ว่าตัว Test Blueprint นะคะแล้วก็ในส่วนของแบบทดสอบเนี่ยเราปรับเปลี่ยนเป็นบูรณาการเพื่อให้มีความพร้อมตรงการเข้าสู่อาชีพมากที่สุด จนกระทั่งมาเป็นปีปัจจุบันค่ะปีการศึกษา64ค่ะเราก็ให้เป็นตัวแบบทดสอบเนี่ยค่ะปรับ 100% นะคะที่ปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมนะคะวัดสมรรถนะของผู้สอบเนี่ยค่ะการเข้าสู่โลกอาชีพอย่างไรนะคะถัดไปของเฟรมต่อไปนะคะ องค์ประกอบที่เรากำหนดมานะคะก็มีการดำเนินการจัดประชุมกันหลายครั้งมากสสเราตั้งอนุกรรมการนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อนในการทดสอบ V-NET นะคะ แล้วก็มีคณะทำงานในการที่เราจะมาช่วยกันกำหนดนะคะองค์ประกอบของ การทดสอบ V-NET นะคะในอนาคตเรานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งท่านผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทางอาชีวะนะคะมาร่วมกันนะคะ ก็เป็นการกำหนดกรอบการทดสอบตามสมรรถนะ แล้วมีการใช้ในส่วนของ Workplace Competency คือ Tier 3ซึ่งหลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยนะคะคุ้นชินในตัวนี้ ทางอาชีวะนะคะได้มีการวิจัยนะคะก็คือสอบถามนะคะ สอบถามในส่วนของความคิดเห็นสถานประกอบการไม่น้อยกว่า 50 สถานประกอบการ ซึ่งตรงนี้เรานำผลจากสำนักงานอาชีวะนะคะมาพิจารณาร่วมกันนะคะสถานประกอบการเนี่ยเขาต้องการสมรรถนะเบื้องต้นเลยที่คนที่จบระดับปวช 3เนี่ยค่ะควรจะมีสมรรถนะในเรื่องของการเข้าสู่โลกอาชีพในระดับ tier 3จะมีในส่วนขององค์ประกอบในการแบบวัดของเราเนี่ยที่เป็นที่มาของ 8 สมรรถนะนะคะ tier 3เป็นเรื่องของการ มีความรู้ความสามารถนะคะสมรรถนะการเข้าสู่อาชีพในสถานประกอบการอย่างไรนะคะสสสค่ะมีการจะประชุมน่าจะประมาณ 3 ครั้งในส่วนของคณะทำงานแล้วก็คุณครูนะคะผู้สอนนะคะระดับในสถานศึกษาเลยก็เป็นตัวแทนมาอาจจะมี ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนะคะเข้ามาร่วมกับเรานะคะก็ประชุมอย่างน้อย 3 ครั้งค่ะจึงได้เป็นกำหนดนะคะองค์ประกอบตามเฟรมนะคะ มีน้ำหนักอย่างไรนะคะ องค์ประกอบเราจะมีทั้งหมด 8 องค์ประกอบ องค์ประกอบแรกความรู้พื้นฐานด้านอาชีพนะคะอันนี้เขากำหนดร่วมกันเลยว่าน่าจะมี 20% นะคะให้น้ำหนักค่อนข้างจะสูง การทำงานเป็นทีมนะคะเมื่อเข้าไปสู่สถานประกอบการหรือการทำงานเนี่ยเขาจะต้องไปทำงานร่วมกับผู้อื่น ตรงนี้แบบวัดเราก็จะออกกรอบในส่วนของการทำงานเป็นทีมลักษณะของแบบวัดหรือข้อสอบเราก็จะเป็นลักษณะของสถานการณ์นะคะ การปฏิบัติงานตามคำสั่งอันนี้ก็สำคัญนะคะแต่น้ำหนักของในส่วนของการทำงานเป็นทีมการปฏิบัติงานตามคำสั่งการวางแผนและการจัดตารางเวลาการทำงานตรงนี้นะคะทางคณะทำงานนะคะกำหนดให้น้ำหนักประมาณ 5% ของ 100% ขององค์ประกอบทั้ง 8 สมรรถนะนะคะอาจารย์ สมรรถนะที่ 5 การแก้ปัญหาและการตัดสินใจนะคะเป็นสมรรถนะที่จำเป็นเช่นกันนะคะว่าเมื่อเขาไปดำเนินการหรือปฏิบัติงานในสถานประกอบการบางคนก็อาจจะมีนะคะได้รับมอบหมายเขาต้องมีการแก้ปัญหาและตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะคะการคิดเป็นระบบนะคะ ในส่วนของสมรรถนะต่างๆนะคะอันนี้จะเป็นข้อสอบที่เรารวมเป็นฉบับ1ฉบับ สมรรถนะทางภาษาอังกฤษน้ำหนักนะคะ 20% นะคะเป็นสมรรถนะที่จำเป็นในการปฏิบัติงานในเรื่องของเขาจะต้องอ่านในส่วนของคำสั่งอาจบางครั้งเนี่ยตัวสินค้าหรือตัวเครื่องจักรหรือตัวใบสั่งงานนะคะตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษเขาจำเป็นที่จะต้องมีทักษะมีสมรรถนะในเรื่องของการสื่อสารทางภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เป็นมติเห็นชอบร่วมกันเลย 20% เนี่ยเป็นน้ำหนักที่ควรจะวัดในส่วนของระดับปวช 3นะคะถ้าผ่านเกณฑ์เดี๋ยวเขาก็จะมีในส่วนของใบประกาศจากสสสด้วยนะคะ สมรรถนะในส่วนสุดท้ายอันนี้นะคะเป็นเชื่อมโยงซึ่งน้ำหนักสูงที่สุดในส่วนขององค์ประกอบทั้งหมดนะคะสมรรถนะเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะในส่วนนี้นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างระบบสารสนเทศในเรื่องคอมพิวเตอร์ในเรื่องที่เขาจะใช้ในส่วนของ อินเทอร์เน็ต IT ต่างๆนะคะตรงนี้เขาก็มีในส่วนของน้ำหนักสูงนะคะสูงสุดคือ 30% ซึ่งเราร่วมมือกับทางสถาบันประกอบคุณวิชาชีพนะคะตั้งแต่ปีการศึกษา 63 พัฒนาข้อสอบบูรณาการนะคะตรงนี้ถ้านักเรียนนะคะที่สมัครสอบเข้ามาเนี่ยที่สมัครใจสอบ V-NET แล้วเนี่ยถ้าเขาผ่านเกณฑ์ 65% เขาก็มีโอกาสที่จะขอรับใบรับรองจากสถาบันคุณวุฒิด้วยซึ่งตรงนี้เราเริ่มมาตั้งแต่ปีการศึกษา 63 ปีการศึกษา 64 ก็ยังคงเป็นเช่นนั้นนะคะในส่วนของสมรรถนะที่ 8 นะคะ สรุปว่าในปีการศึกษา 64 นะคะ ลักษณะของแบบทดสอบเรามีองค์ประกอบทั้งหมด 8 สมรรถนะนะคะแล้วข้อสอบเราจะรวมเป็น 1 ฉบับคือนักเรียนจะสอบ ทีเดียวเลยนะคะรวดเดียวเลยรวมเป็นประมาณ 136 ข้อซึ่ง 136 ข้อก็จะสอบผ่านดิจิตอลนะคะในส่วนของคะแนนเรายังคงเมื่อ8นะคะ8สมรรถนะเราคิดรวมก่อน100คะแนนแต่เมื่อเราไปคิดตามแยกย่อยสมรรถนะเราก็จะคิดฐาน100เช่นกันในแต่ละสมรรถนะเราก็จะแสดงผลให้กับทางสถานศึกษาให้ทราบว่า ในรายสมรรถนะนะคะนักเรียนที่เข้าสอบเนี่ยเขาได้รับผลคะแนนอย่างไรแล้วก็ภาพรวมของสถานศึกษาเป็นอย่างไรในกรณีที่ โรงเรียนนะคะให้นักเรียนเข้ามาสอบนะคะอาจจะ มีจำนวนมากเพียงพอที่เราจะนำเสนอในภาพรวมของโรงเรียนให้ได้นะคะ ซึ่งระยะเวลาในการทดสอบของผู้เข้าสอบในปีการศึกษา 64 เนี่ยค่ะเราใช้เวลาในการสอบ 180 นาทีนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่แตกต่างจากเดิมในเวลาสอบของปีการศึกษา 63 ก็ยังคงเวลาเท่าเดิม จะขออนุญาตเพิ่ม ตัวอย่างนะคะอาจารย์ว่าตัวอย่างข้อสอบของ V-NET นะคะปีที่ผ่านมาก็จะเป็นข้อสอบวัดสมรรถนะซึ่งของ DL เนี่ย Digital Literacy ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ถ้าเป็นระดับปวช 3 เขาจะถามในระดับต้นด้วยคือเลเวล 1 นะคะ ถ้านักเรียน มีการทำคะแนนนะคะได้ตามเกณฑ์เขาก็จะมีโอกาสได้ใบรับรองเลเวล 1 แต่ลักษณะของข้อสอบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะคะ ลักษณะข้อสอบเขาก็จะมีตัวสถานการณ์มีตัวนะคะ อาจจะเป็นตัวอย่างของคำสั่งหรือตัวเมนูในคอมพิวเตอร์แล้วก็ถามนักเรียนว่าถ้าต้องการนี้เปลี่ยนมุมมองแสดงโฟลเดอร์นะคะแสดงไฟล์ในโฟลเดอร์ เพื่อให้ปรากฏชื่อไฟล์วันที่ปรับปรุงประเภทไฟล์และขนาดของไฟล์ต้องเลือกได้ตามข้อใดอันนี้ข้อสอบคล้ายๆกับข้อสอบวัดความรู้เบื้องต้นเลยนะคะอาจารย์แต่ว่าลักษณะข้อสอบของเราเนี่ยจะอยู่ในระบบดิจิทัลอันนี้คือขั้นแรกข้อแรกๆที่นักเรียนอาจจะพบนะคะ ข้อที่1ก่อนค่ะในส่วนของลักษณะคำถามข้อที่1เนี่ยตัวอย่างข้อที่1นะคะ ตรงนี้ พวกเราทุกคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินละเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมซึ่งนักเรียนหรือผู้เข้าสอบเวลาเขาเข้าไปทำงานในสถานประกอบการเขาก็จะพบในลักษณะอย่างนี้เช่นกัน แต่เชื่อไหมคะว่าปวช3เราวิเคราะห์ข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยภาพรวมแล้วนักเรียนตอบถูกข้อนี้ไม่ถึง 50% นะคะ ไม่ถึง 50% ในระดับปวช3อันนี้ก็ต้องฝากทางสถานศึกษานะคะว่าทำไมนะคะข้อสอบไม่ได้ยากเลยแต่ทำไมนักเรียนเราถึงตอบไปพลาดหรือคำศัพท์ของบางคำเนี่ยเขาอาจจะไม่คุ้นชินซึ่งในโรงเรียนอาจจะต้องไปเตรียมความพร้อมหรือไปเน้นนะคะเน้นตรงไหนบ้างนะคะอันนี้คือ ตัวอย่างข้อสอบที่ไม่มีความซับซ้อนมากขออนุญาตไปตัวอย่างที่2นะคะ แต่ว่า เราวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยค่าอำนาจจำแนกจะสูงมากนะคะประมาณ 0.3 0.4 ทั้ง2ข้อเลย ลักษณะของข้อสอบที่ จะนักเรียนจะพบนะคะ ก็เป็นคำถามในส่วนของการใช้งานการปฏิบัตินั่นแหละว่าในเรื่องของที่เขาจะต้องพบเนี่ยการใช้งานอินเทอร์เน็ตให้ปลอดภัยเขาต้องปฏิบัติตามอย่างไรอันนี้คือเป็นตัวอย่างของข้อสอบในส่วนของ DL นะคะแต่ถ้าเป็นข้อสอบสมรรถนะของในส่วนของในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะคะการคิดอย่างมีระบบอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะมีข้อความที่ยาวกว่านี้ก็คือเขาจะต้องมีสถานการณ์นะคะสถานการณ์อ่านในเรื่องของอาจจะในยกตัวอย่างในส่วนของสถานประกอบการมีคำสั่งแบบนี้นักเรียนจะทำอย่างไรอันนี้ค่ะอันนี้ก็จะพูดคร่าวๆในส่วนของตัวอย่างข้อสอบใน ที่เราจะวัดในปีการศึกษา 64 นะคะแต่ในลักษณะของตัวอย่างข้อสอบตรงนี้นะคะเราก็จะให้นักเรียนถ้าเป็นรูปภาพหรือตัวสัญลักษณ์อะไรต่างๆก็จะเข้าไปในระบบดิจิทัลนะคะเขาก็จะสามารถอาจจะดูได้ในส่วนของเพิ่มในตัว interaction เข้ามานะคะค่ะ ก็ องค์ประกอบหรือแนวโน้มของข้อสอบนะคะในปีการศึกษา 64 ไม่แตกต่างมากนักจากปีการศึกษา 63 นะคะก็สรุปประมาณนี้นะคะซึ่งในส่วนที่ผู้เข้าสอบนะคะ ในเรื่องของ เขาจะสอบแล้วเนี่ยได้อะไรแนวโน้มที่เขาจะได้รับเนี่ยนะคะถ้าเขาผ่านเกณฑ์อะไรบ้างเขาจะมีในส่วนที่เขาจะได้รับจากเรานะคะปีนี้เราเพิ่มในส่วนของวุฒิบัตรในสมรรถนะภาษาอังกฤษปีที่แล้วเรามีของ DL สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพใช่ไหมคะแต่ของภาษาอังกฤษข้อสอบภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะคะ 20% ของ ทั้งหมด8สมรรถนะเนี่ยนะคะ 20% แต่จำนวนข้อสอบก็ไม่ได้มากเท่าของ DL นะคะแต่ว่าเป็นสมรรถนะภาษาอังกฤษสื่อสารการนำไปใช้ในสถานประกอบการถ้าได้ผ่านเกณฑ์ถึง 80% นะคะเขาก็จะได้รับวุฒิบัตรจากสตส.โดยตรงค่ะก็เรียนในส่วนของที่ประชุมรับทราบในส่วนของลักษณะของแบบวัดองค์ประกอบของแบบวัดที่เราจะวัดผู้เข้าสอบนะคะเพื่อ ดูว่าเขามีสมรรถนะนะคะ พร้อมที่จะเข้าไปในสถานประกอบการหรือเข้าสู่อาชีพเขาหรือไม่ค่ะ